วัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ย จังหวัดสมุทรสาคร กับพิธีแปรธาตุเสริมดวง ที่ หลวงพ่อสายสุธรรมโม หรือพระครูสาครสุธรรมาภรณ์ พระเกจิอาจารย์ผู้มีเมตตา นำท่านทั้งหลาย ในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ใช้เวลาถึงสามชั่วโมงด้วยกันและบรรยากาศที่ได้ยินอยู่ก็คือหลวงพ่อสายสุธรรมโม ได้นำญาติโยม ในพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งวันนี้มี ผู้เข้าร่วมพิธีด้วยความศรัทธา ทั่วประเทศไทย ถึง ร้อยกว่าท่านด้วยกัน ก็นับว่า ก็นับว่าเป็นเรื่องพิเศษ เป็นเรื่องดีๆ เป็นเรื่องแห่งความศรัทธา ความเชื่อ นี้สามารถตอบโจทย์แก่ท่านผู้ เสริมดวงแปรธาตุ แปรธาตุเสริมดวง ให้เกิดสิริมงคล แก่ท่านทั้งหลายตามความปรารถนา ส่วนใหญ่ก็จะปรารถนาเรื่องโชคลาภ หรือว่าถูกหวย เสี่ยงโชค บางท่านก็มาเรื่องค้าขาย บางท่านก็มาเรื่องสุขภาพ บางท่านก็มาเรื่องครอบครัว บางท่านก็ มาเรื่องอื่นๆ ท่านทั้งหลายที่ดูรายการอยู่ ก็สามารถจะ มาเที่ยว มหาชัย มาเที่ยวสมุทรสาคร แวะมาที่วัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ยกับ หลวงพ่อสายเดินลอดโบสถ์ ได้ทุกวัน รับพระศักดิ์สิทธิ์จากมือหลวงพ่อสายเลย ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ
เออเออ เออเออ โลกมนุษย์ หยุดไม่อยู่แสนหดหู น่าใจหาย ไรธรรมะ หลง อบาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ข้าพเจ้าขอบูชา คุณพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดาคุณมารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาประสิทธิ ในพิธี เสริมดวงชะตา ย้ายราศี และพิธีตัดกรรม ถอนทุกข์ถอนโศก ถอนโรคภัย ถอนคำสาบาน บนบานศาลกล่าว จงมาประสิทธิด้วยเทิน อิมินาสกาเรนะ เทวตานัง ปูเชมิ อิมินาสกาเรนะ นาวะเทวา เทวตานัง ปูเชมิ อิมินาสกาเรนะ อาคะเทวา เทวตานัง ปูเชมิ อิมินาสกาเรนะ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ปูเชมิ อิมินาสกาเรนะ แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระพาย แม่พระเพลิง ปูเชมิ
ตามไปถึงเขาพระสุเมรุราช ประกาศก้องท้องสนาน ใจกายองพยองแม่แม่ ปวัตเตตวาจตา มณีโยสอุยสอุยทอ